พูดถึงเรื่องความปลอดภัยนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้เปิดโครงการพัฒนาความปลอดภัยระดับพื้นที่ด้านอัคคีภัยและความปลอดภัยทางถนน โดยเน้นลดความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินในจังหวัดเศรษฐกิจสำคัญของไทย ที่โรงแรมเจพาร์ค อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี นายชัยพรแพรพิลมรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานเปิดโครงการขับเคลื่อนการพัฒนาความปลอดภัยระดับพื้นที่ ด้านอัคคีภัยและความปลอดภัยทางถนน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้แทนหน่วยงานราชการ ทหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และองค์กรสาธารณกุศลร่วมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเข้าร่วม จังหวัดชลบุรีก็ถือว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญ แล้วก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่งผลให้สังคมเปลี่ยนจากชนบทสู่เมือง ประกอบกับปริมาณการใช้รถใช้ถนนเพิ่มขึ้น ทั้งภาคครัวเรือน การขนส่งสินค้าและการท่องเที่ยว ทำให้เกิดอุบัติภัยและอัคคีภัยสูง โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเกิดอัคคีภัย ห้าสิบห้า ครั้ง มีผู้เสียชีวิต สาม ราย ส่วนอุบัติเหตุทางถนนเกิดขึ้น หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครั้ง มีผู้ได้รับบาดเจ็บ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ราย และเสียชีวิต สามร้อยสี่สิบห้า รายโครงการนี้ค่ะจัดขึ้นก็เพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้ความตระหนักและสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยลดความเสี่ยงอัคคีภัยและอุบัติเหตุทางถนนพร้อมบรรยายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและถอดบทเรียนที่ผ่านมาเพื่อนำไปปรับปรุงและขยายผลในการปฏิบัติงาน นายชัยพรระบุด้วยนะคะว่าการตระหนักถึงความเสี่ยงและการวางแผนป้องกันการฝึกอบรมบุคลากรและความพร้อมด้านเครื่องจักรอุปกรณ์จะช่วยให้การรับมือกับสาธารณภัยมีประสิทธิภาพสูงสุดสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวและส่งเสริมความปลอดภัยในพื้นที่ชลบุรีได้อย่างยั่งยืน